นี่คือประชาชนคือทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกันไม่เคยจะเกรงกลัวมีแค่มือก็จะชูขึ้นสู่ฟ้านี่ไงประชา
ต้นการแถลงข่าว ของพรรคประชาชนเลยนะครับวันนี้มีสองหัวข้อใหญ่ๆนะครับหัวข้อใหญ่ที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ การแถลงข่าวเกี่ยวกับกรณีการตรวจสอบ การเลือกตั้งปีหกเก้าแล้วก็การทำงานของกกตนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีสี่หัวข้อย่อยนะครับส่วนหัวข้อใหญ่ข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องแถลงการของพรรคประชาชนกรณีเลเซอร์ ไอ ดี นะครับซึ่งความจริงก็ได้ นำแถลงการเต็มอย่างลายลักษณ์อักษรลงไปในเพจพรรคแล้วนะครับ ขอเริ่มต้นที่หัวข้อใหญ่หัวข้อแรกก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องกรณีการตรวจสอบการเลือกตั้งปีหกเก้าแล้วก็การทำงานของกกตซึ่งจะมีอยู่สี่หัวข้อย่อยด้วยกันนะครับ หัวข้อย่อยที่หนึ่งก็คือกรณีเรื่องของบาร์โค้ด คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็การจับตาไปถึงการเลือกตั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ หัวข้อย่อยข้อที่สองจะเป็นเกี่ยวกับข้อเรียกร้องของพรรคประชาชน ถึงกกตในการเปิดเผย ข้อมูลหรือว่าผลคะแนนรายหน่วยนะครับหัวข้อย่อยที่สามจะเป็นการนำเอาหลักฐานนะครับแล้วก็ตัวอย่างที่ทางพรรคเนี่ยได้ค้นพบว่ามันมีการรวมคะแนนนะครับหรือว่าการนับคะแนนที่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับแล้วก็หัวข้อย่อยที่สี่จะเกี่ยวกับความคืบหน้าในกรณีเรื่องของสมุทรปราการเขตหกที่มีการค้นพบใบขีดคะแนนในถังขยะนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบสองหัวข้อย่อยแรกแล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณกิติชัยรองหัวหน้าพรรคแล้วก็ผอ.กองอำนวยการเลือกตั้งรับผิดชอบสองหัวข้อย่อย ถัดมานะครับ เอาหัวข้อย่อยที่หนึ่งก่อนนะครับเรื่องของกรณีบาร์โค้ด คิว อาร์ Code ซึ่งก็เป็นที่ถกเถียงกันมาพอสมควรในสังคมนะครับก็อยากจะ ย้ำจุดยืนของพรรคอีกรอบนะครับรวมไปถึงการเชิญชวน ให้พี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนจับตาดูกรณีเรื่องของการเลือกตั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ คือผมคิดว่าวันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าบาร์โค้ดอย่างน้อยในส่วนของบัตรบัญชีรายชื่อสีชมพูเนี่ยเป็นบาร์โค้ดที่เป็นรหัสบัตรพูดง่ายๆก็คือว่าสามารถตรวจย้อนกลับไปได้นะครับว่า ประชาชนแต่ละคนที่ลงคะแนนเสียงเนี่ยกาให้กับใครนะครับ คำถามที่มีการถกเถียงกันอยู่ในสังคมตอนนี้ก็คือว่าการมีอยู่ของบาร์โค้ดที่สามารถตรวจย้อนกลับได้เนี่ย จะเท่ากับการทำให้การออกเสียงในวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ลับจริงหรือไม่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอยู่สองกลุ่มความเห็น กลุ่มความเห็นที่หนึ่งซึ่งพรรคประชาชนก็รวมอยู่ในนั้นนะครับคือเรามองว่าการนิยามว่าการออกเสียงจะลับหรือไม่ลับเนี่ยมันคือการตั้งคำถามว่าสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้หรือไม่ว่าใครกาอะไรนะครับไม่ว่าจะเข้าถึงข้อมูลอะไรก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าการออกเสียงจะลับเนี่ยมันต้องตรวจสอบย้อนกลับไปไม่ได้ไม่ว่าจะในเชิงทฤษฎีหรือว่าในเชิงปฏิบัตินะครับถ้านิยามแบบกลุ่มความเห็นนี้ซึ่งก็สอดคล้องกับจุดยืนของพรรคประชาชนเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเรามองว่าการออกเสียงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ลับ เพราะว่าในเชิงทฤษฎีการมีของบาร์โค้ดทำให้สามารถตรวจย้อนกลับไปเช็คได้ว่าใครกาให้กับใครนะครับ กลุ่มความเห็นที่สองนะครับซึ่งก็นำโดยทางกกตนะครับจะนิยามเรื่องคำว่าลับอีกแบบหนึ่งคือนิยามคำว่าลับว่า การออกเสียงเนี่ยถือว่าลับถึงแม้ว่าจะตรวจสอบย้อนกลับไปได้ในเชิงทฤษฎีแต่ตรวจสอบย้อนกลับไปได้ยากในเชิงปฏิบัติโดยกกต.ก็พยายามจะบอกว่าถ้านิยามแบบนี้ การออกเสียงวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยในนิยามของกกต.ก็ยังรับอยู่เพราะว่าแม้จะตรวจสอบย้อนกลับไปได้ในเชิงทฤษฎีแต่ตรวจสอบย้อนกลับไปยากในเชิงปฏิบัติเพราะกกต.ให้เหตุผลว่ามีการเก็บรักษาตัวบัตรที่ลงคะแนนแล้วกับต้นขั้วเนี่ยไว้ในที่ที่ปลอดภัย ผมอยากจะย้ำนะครับว่าถึงแม้เรายอมรับนิยามคำว่าลับตามกกต.ผมก็ต้องย้ำว่าความจริงการตรวจว่าใครกาให้กับใครเนี่ย มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับว่ากกต.เนี่ย เก็บตัวบัตรเลือกตั้งหรือว่าต้นขั้วไว้อย่างปลอดภัยหรือไม่ เพราะมันมีกระบวนการที่สามารถตรวจสอบได้ว่าใครกาให้กับใครโดยไม่จำเป็นต้องเข้าถึงตัวบัตรเลือกตั้งหรือว่าต้นขั้วที่กกต.เก็บไว้นะครับผมย้ำให้พี่น้องประชาชนเห็นภาพชัดๆแค่สองตัวอย่างนะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่ายังเห็นมีบางคนที่อาจจะตั้งคำถามอยู่ ตัวอย่างที่หนึ่งครับสมมุติผมเป็นผู้สมัคร คุณกิติชัยเป็นประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ผมไปข่มขู่ คุณกิติชัยว่า ต้องเลือกผมและเดี๋ยวผมจะเช็คว่าคุณเลือกผมจริงไหมนะครับสิ่งที่ผมอาจจะขอให้คุณกิติชัยในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทำได้ก็คือว่าตอนที่ไปเข้าคิวรับบัตรเลือกตั้งเนี่ย แน่นอนมันจะมีต้นขั้วที่คุณกิติชัยจะเห็นผมก็บอกให้คุณกิติชัยเนี่ยตอนเข้าคิวเนี่ยจำเบอร์ต้นขั้วมานะครับถ้าจำได้ไม่ครบทุกตัวอักษรอย่างน้อยจำแค่สามหรือสี่ตัวหลังนะครับเช่นถ้าเป็นตามตัวอย่างที่เราทำสมมุติขึ้นมาเนี่ยก็คือจะจะเป็นเลขที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับอันนี้คือสี่ตัวหลังคุณกิติชัยก็จำศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง แล้วก็กลับมารายงานให้กับผู้สมัคร พอคุณกิติชัยหย่อนบัตรลงไปปุ๊บห้าโมงเย็นนับคะแนนผมในฐานะผู้สมัครก็ส่งผู้สังเกตการไปตั้งกล้องถ่าย ภาพทุกภาพที่มีการนับคะแนนที่ทางเจ้าที่มีการขานนะครับแล้วผมก็เอามาสแกนบาร์โค้ดของบัตรทุกใบจนผมเจอ บาร์โค้ดหรือรหัสที่ลงท้ายด้วยศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองและผมก็ดูว่าบัตรนั้นเนี่ยในเมื่อเป็นบัตรของคุณกิติชัยเนี่ยลงคะแนนให้กับผมหรือไม่อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งที่ชัดเจนมากว่ามันมีกระบวนการในการตรวจสอบได้โดยไม่จำเป็นต้องเข้าถึงตัวบัตรหรือว่าต้นขั้วที่กกต.เก็บไว้นะครับตัวอย่างที่สองสมมุติว่าใครบอกว่า คงไม่มีผู้สมัครคนไหนสามารถไปทำแบบนี้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ทุกคนหรอกนะครับผมก็อาจจะมอบหมายคุณกิติชัยเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าหัวคะแนน ผมก็บอกว่า ถ้าคุณกิติชัยอยากจะรู้ว่าอีกห้าคนในใน ชุมชนเดียวกันกับเขาเนี่ยเลือกใครเนี่ย ให้เอาห้าคนนั้นเนี่ยมาเข้าคิวเรียง ต่อจากคุณกิติชัยตอนที่ไปรับบัตรเลือกตั้ง พอคุณกิติชัยเข้าไปใน กระบวนการในการ ยื่นบัตรประชาชนเพื่อขอบัตรเนี่ยคุณกิติชัยก็จะเห็นว่าต้นขั้วตัวเองเนี่ยลงท้ายศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ดังนั้นก็จะรู้ว่าห้าคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องลงท้ายศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับ พอเป็นแบบนั้นคุณกิติชัยก็จดไว้โดยที่คนที่มาเข้าคิวหลังอาจจะไม่รู้กระบวนการนี้เลยก็ได้ พอถึงห้าโมงเย็นนับคะแนนเหมือนเดิมครับผมผู้สมัครก็ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายภาพของบัตรทุกใบที่ถูกขานแล้วก็ไปสแกนบาร์โค้ดดูเพื่อจะดูว่าบัตรไหนเนี่ยเป็นบัตรที่ลงท้ายที่มีรหัสลงท้ายศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง อง ศูนย์ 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 สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะสามารถรู้ได้ว่าคุณกิติชัยและอีกห้าคนที่เข้าคิวหลังจากนั้นเนี่ย เลือกใครนะครับ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าขบวนการแบบนี้มันเกิดขึ้นไปแล้ววันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับแต่ผมแค่บอกว่าการมีอยู่ของบาร์โค้ดบนบัตรเนี่ยมันเปิดช่องโหว่ทำให้การออกเสียงเนี่ยมันไม่ลับแล้วอาจจะมีผู้สมัครหรือพรรคบางคนหากรู้ถึงระบบบาร์โค้ดก่อนสามารถใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นี้เพื่อเช็คได้ว่าใครกาให้กับใครนะครับ ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายในประเด็นนี้ว่าความจริงประเด็นที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นี้เนี่ยจะถูกทดสอบ และก็สังเกตการณ์กันอีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งใหม่ในบางหน่วยในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเข้าใจว่าในกทมเองก็มีเขตเลือกตั้งที่สิบห้านะครับที่มีหนึ่งหน่วยที่จะมีการเลือกตั้งทั้งสสเขตสสบัญชีรายชื่อแล้วก็การออกเสียงประชามติกันใหม่นะครับก็เลยอยากจะ สื่อสารว่าหากกกตยืนยัน ว่าบัตรออกเสียงหรือบัตรเลือกตั้งของตนเองเนี่ย ไม่มีปัญหาจริงเนี่ย เราก็ควรจะเห็นสองอย่าง หนึ่งคือเราควรจะเห็นว่ากกตก็ยังใช้บัตรเลือกตั้งที่มีบาร์โค้ดอยู่ ในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ สองคือเราก็ควรจะเห็นการนับคะแนน ที่ไม่ได้มีความพยายามในการไปปกปิดบาร์โค้ดตอนนับ คือถ้าเราจำกันได้การนับคะแนนในวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยโดยทั่วไปเขาก็จะยกบัตรประมาณแบบนี้ นะครับเพื่อให้เห็นว่าคนกา เบอร์อะไรแล้วก็คนก็สามารถเห็นบาร์โค้ดได้ซึ่งก็มีนักข่าวบางสำนักที่ถ่ายภาพมาแล้วก็ติดบาร์โค้ดแล้วก็ไปสแกนได้ สิ่งที่ผมกังวลใจก็คือว่า กกตอาจจะมีการออกแนวปฏิบัติว่าให้ถือแบบนี้เพื่อปิดบาร์โค้ด ซึ่งผมถือว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันคือการยอมรับแล้วว่าการมีอยู่ของบาร์โค้ดมีปัญหานะครับเพราะมันเป็นการออกแนวปฏิบัติที่แตกต่างกับที่ออกไปในวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับดังนั้นย้ำว่าหากกกตยืนยันว่าบัตรเลือกตั้งของตัวเองไม่มีปัญหาเนี่ยหนึ่งคือกกตต้องใช้บัตรเลือกตั้งแบบเดิมในวันอาทิตย์นี้และสองคือจะต้องไม่มีการออกคำสั่งใดๆเพื่อทำให้กระบวนการในการนับคะแนนเนี่ยมีความพยายามจะปิดบังบาร์โค้ดหรือทำอะไรที่แตกต่างจากที่ทำไปแล้ววันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับอันนี้คือ ประเด็นย่อยข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนประเด็นย่อยข้อที่สองครับคือข้อเรียกร้องของพรรคประชาชนในการเปิดเผยข้อมูลรายหน่วยเมื่อวานตอนประมาณ สิบเก้านาฬิกาเราก็เห็นว่ากกตมีการออก press release นะครับว่ามีการเปิดเผยผลรายหน่วยครบทั้งสี่ร้อยเขตนะครับโดยการมีมีการเผยแพร่เอกสาร ห้าทับสิบแปด ที่เป็นรายงานผลรายหน่วยเนี่ยในเว็บไซต์นะครับ โดยบอกว่าครบทุกเขตแล้วทุกหน่วยแล้วยกเว้นหน่วยที่จะมีการเลือกตั้งใหม่หรือว่านับใหม่นะครับ ทีนี้เนี่ยพอไปตรวจสอบมาเนี่ยทางพรรคประชาชนก็เลยมีสามข้อเรียกร้องครับ ข้อเรียกร้องที่หนึ่งเนี่ยอยากให้กกตยืนยันว่าปัจจุบันเนี่ยหากไม่นับ หน่วยที่มีการเลือกตั้งใหม่หรือนับใหม่เนี่ยมีการเปิดเผยเอก